คำเตือนเตือนแล้วพวกมึงจะฟังปะก็ไม่ฟังชอบก็จัดจะประหยัดทำไม Let's go.
สวัสดีสหายสายปั่นทุกท่านมาอยู่กับฉันอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะกับเกียร์ลับจีเลยครับไม่ล้านไม่ถอน เกมที่แล้วเราแก้มือเกมนี้เรามาแก้มืออีกครั้งกับท่านเปาครับวันอะไรกันไป เกมที่แล้วนั้นนะครับเราแก้มือน้องหมวยนะจุดประทัดถือว่าทะลุเป้า นะครับ ล่าสุดที่เราเล่นท่านเปานี่ก็เจ็บอยู่พอสมควรทุกคน วันนี้มาลองของใหม่ขอให้ใช้ไรเป้าหมายขอสักสามเจ็ดไป ค่อยๆหมุนนะครับ ต้องมีหัวมังกรอย่างน้อยสามหัวทุกคน ท่านเปาเป็นวายเข้าช็อตนี้ big win ถึงพันไหมถ้าถึงพันดันเลยครับถ้าถึงพันเราก็ดันเลยครับมาเร็วเกินคาด มาเร็วเกินคาดครับเราไป สองร้อยเลย โอ้วายไปอยู่ไกลท่านเปาเป็นวายเนี่ยทุกคน ท่านกงสุลกงกงอะไรนะชื่ออะไรนะ นี่วายสองแถวได้จันเจ้ามาครับไฟออฟคายห้าแถวแบบนี้ก็ เฮ้ย จบไวปะเนี่ยท่านเปา ขาดอีกสามพันเงินห้าร้อยมาเลย มาเลย ไปเลยครับขยับเบ็ดสู้อย่างนี้ มาครับ ท่านกงซุนกงซุน มาไหมหนึ่งหัว โหเงียบเลย มาหัวสี่หัวสามไม่ติด คือแค่มาสามหัวแรกนะครับเราจะเข้าฟรีเกมทันที ไปท่านกงซุนไปสวย มาไฟออฟใครโอ้แต่ไม่เข้าเส้นจ่ายนะแถวสี่แถวห้า แถวสี่แถวห้าไม่เข้าเส้นจ่ายครับ จบไวหรือเปล่านี่ดัน นี่น่าจะเป็นเกมนะครับที่เราดันเวทเบ็ดได้ไวที่สุด ลงเถอะไม่ลงว่ะทุกคนจริงๆมันควรลงแล้วนะมาสองรอบขนาดนี้ รอบสามอย่าให้เสีย โอ้ โอ้ my god oh no oh no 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 oh no เอ้ยไม่เงียบจังอะ วายไม่เชื่อมอีกเริ่มแล้ว วายไม่เชื่อมอีกโอ้โหเอาแล้ว เอาแล้วทรงเนี้ย ได้วายสามแถวได้หมวกตัวเล็กแต่ว่า จบได้เลยไหมเนี่ยจบได้เลยไหมเนี่ย เจ็ดปะ เจ็ดเก้าเลยทุกคน เจ็ดเก้าเลยทุกคน ไป ขอต่อครับขอเข้าฟรีเกมหน่อยโอ้โหคนมันโลภนะ <laughs> ทะลุเป้าแล้วยังไม่ยอมหยุดครับ ทะลุเป้าแล้วยังไม่ยอมหยุดครับขอหัวมังกร โอ้เมื่อกี้ไอ้ที่โยนอะที่โยนประหารมาเข้าสองแถวหน้าครับ ได้เป็น วาย สองแถวหน้าแถวสามเชื่อมเชื่อมหมวกนะทุกคน เอาหน่อย โอ้ก็จะจบไวเกินเกมเนี้ย จบไวสุด มาเถอะขนาดนี้แล้ว โอ้มาวายมาวายช่วยอะไรได้ ไม่บิ๊กวินครับ ไม้ที่ท่านเปาโยนปอฮอนไม้นั้นแหละ ได้เป็นวาย อุ้ยไม่มาจริงเดี๋ยวต้องขอเกมเร็วหน่อยแล้วท่านเปา เกมเร็วท่านเปาก็หมุนนานเหมือนกันนะเนี่ย มาเถอะขนาดนี้แล้วตุ้มตุ้มไม่ตุ้มอ่ะ ไม่ออกเลยอ่ะท่านเปา ไฟไปอยู่ไกลครับแต่ก็เชื่อมอยู่ไป ไม่มาจริงดิ ไป โอ้วายอยู่ไกล อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่เป็นไรครับได้สามเจ็ดก็ถือว่าเราทะลุเป้าแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเกมอื่นกันเอาไว้เท่านี้ครับเกมนี้ฮะไปพอ จบไวครับเกมนี้จบไวแก้แค้น ล้างมือท่านเปาได้สำเร็จครับ Baq Boon Chin ครับใครอยากเล่นแบบนี้ครับจิ้มลิงก์เลยทุกคนนะใน JILI ทุกคนใน JILI ครับ เกมแบบนี้เกมลับๆแบบนี้กับค่ายเปิดใหม่เว็บเปิดใหม่นะครับเข้ากันนักแลแตกดี นี่อักเลยเอาไว้เท่านี้ครับสวัสดี